สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธญาณันทภิกขุ กฎของไตรลักษณ์มีความเกี่ยวข้องกับธาตุสี่ ขันธ์ห้า และอริยสัจได้อย่างไร ปุจฉา หลวงพ่อเจ้าคะ กฎของไตรลักษณ์มีความเกี่ยวข้องกับธาตุสี่ ขันธ์ห้า และอริยสัจได้อย่างไรเจ้าคะ หลวงพ่อวิสัชนา เกี่ยวข้องกันอย่างแยกไม่ออกเลยนะ แต่ก็สังเกตไม่ยากเลย ไตรลักษณ์ทำหน้าที่ของธาตุสี่ก็คือ น้ำ มันก็ไปตามทางของน้ำ ดิน ลม ไฟ มันก็ไปตามทางของมัน ตามกฎของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ตลอดเวลา ถ้าเราไปขวางทางของอนิจจัง ทุกขังก็ต้องเกิด อนัตตาก็ตามมา ถ้าเรามีปัญญา ดัดแปลงกฎของอนิจจังเป็น เหมือนเราเปลี่ยนแปลงทางของน้ำที่ไหลลงต่ำ เปลี่ยนมาให้มันไหลขึ้นสูง เช่นสูบขึ้นไปใช้ทางอื่น ความเป็นอนิจจังของน้ำก็เป็นประโยชน์อย่างมหาศาล ถ้าสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นอนิจจังของจิต ให้เป็นสติได้ ก็เกิดสมาธิและปัญญามหาศาล พระพุทธองค์ทรงค้นพบกฎความเป็นสากลของไตรลักษณ์ เรียกว่าอริยสัจสี่ ก็คือการค้นพบวิธีเปลี่ยนกฎของไตรลักษณ์ให้เป็นไตรสิกขานั่นเอง คือการแปลงอนิจจังกลับเป็นสติ แปลงทุกขังให้เป็นสมาธิ และแปลงอนัตตาให้เป็นปัญญานั่นเอง กราบนมัสการขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ อริยสัจเปลี่ยนไตรลักษณ์เป็นไตรสิกขา ทำให้สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตลอดเวลาขณะภาวนาชัดเจน และเป็นครั้งแรกที่เข้าใจลึกซึ้งเพิ่มขึ้น ทำให้คิดถึงข้อความที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า กัลยาณมิตรคือทั้งหมดของชีวิตประมาณนี้ และหลวงพ่อก็เป็นกัลยาณมิตรที่พึ่งได้จริง ขอน้อมกราบหลวงพ่อ ขอบุญที่โยมได้กระทำด้วยดีแล้ว ได้ตามรักษาให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรง อยู่อบรมคนมืดบอดที่ต้องการแสงแห่งธรรม พาตนให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ไปนานๆเจ้าค่ะ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ